สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมชมแปลงนานะครับที่ ใช้จุลินทรีย์จาวปลวก แล้วก็ ใช้หน่อไม้แล้วก็ ผักกระถินนะครับที่เรามีผสมลงไปด้วยนะครับ เพื่อ ให้ต้นข้าว เขียวงามนะครับ แล้วก็แตกกอ ขยายกอได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ จุลินทรีย์ตัวนี้ ข้าวจะค่อนข้างเหลืองนะครับ หลังจากที่เรา ใช้จุลินทรีย์ จาวปลวก แล้วก็ อาหารเสริมก็คือพวก หน่อไม้ แล้วก็ใบกระถินนะครับทำให้ ต้นข้าวของเราเขียวขจีนะครับ อวบต้นใหญ่นะครับ นี้ก็ ประมาณเดือน กันยาแล้วนะครับ ต้นเดือนกันยาข้าวก็เริ่มจะ เริ่มจะ ออกจากกลมๆแล้วนะครับ เริ่มเป็นข้อแล้วนะครับ ต้นข้าว ต้นข้าวเริ่มกลม มีข้อนะครับ เวลาเราใช้จุลินทรีย์ก็ เทไปในน้ำเลยนะครับ เทไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่หลังจากที่เรา หมัก ผ่านกระบวนการหมักจุลินทรีย์ได้ เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าจุลินทรีย์พร้อมที่จะทำงานเราก็ ตักมาเทลงในนาข้าวเราเลยนะครับ จุลินทรีย์เราก็ ทำใกล้ๆแปลงนานะครับ ทำในบนคันนาเลยนะครับ เพื่อสะดวกในการ ใช้งานนะครับ จุลินทรีย์ของเรานะครับ ตอนที่แรกเราก็ หมักจุลินทรีย์จาวปลวกก่อนนะครับ พอหลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วเราก็ นำ หน่อไม้นะครับ ที่เรามีในสวนของเรา นะครับ มีหน่อไม้แล้วก็กระถิน กระถินนี่ก็ช่วยในการ ทำให้ใบข้าวเขียวขจีนะครับ คล้ายๆเป็นยูเรียนะครับ ส่วนหน่อไม้ก็ทำให้ ต้นข้าวของเรานี่อวบนะครับ แล้วก็ แตกกอใหญ่ขึ้นนะครับ แข็งแรงทนทานนั่นเองนะครับ แล้วออกรวงจะได้ สมบูรณ์นะครับ กินเพราะเวลาเราหมักแล้วก็ หอมๆนะครับ เราจะหมักไว้ ตามคันนานะครับ ส่วนคันนาเราก็ปลูก พวกไม้ยืนต้นไปด้วยเพื่อให้ร่มเงานะครับแก่เรา ครับเวลาเรา เราจะใช้เราก็ ถ้าเรามีสายยางเราก็ดูดลงเลยนะครับ ถ้าเรามี ขันแรกเวลาเรามาใส่เราก็ แค่ตักนะครับ แค่ตัก เทไปนี้เดี๋ยวจุลินทรีย์ก็กระจายลงไปในนาเองครับ สังเกตข้าวนะครับ ความสูงก็ นี่นะครับ ความสูงระดับ ระดับบ่านะครับ สวยงามมากเพราะว่า พื้นที่อื่น แห้งแล้งทำไมเราจึงมีต้นข้าวงามเขียวขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเรามี น้ำบาดาลเติมนะครับ สูบน้ำบาดาลเติม เพื่อให้ต้นข้าวเรานี่ สามารถที่จะ มีน้ำใช้นะครับ แล้วก็สวยงาม แบบนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวก ครับที่เราใช้ จาวปลวกประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ ข้าวสารประมาณสามโลนะครับ นี่เราหมักประมาณ สองอาทิตย์ แล้วก็ ใช้ได้เลยครับ น้ำจะใสนะครับจุลินทรีย์จาวปลวกจะใส เวลาเราใช้งานเราก็ตักแล้วก็ เทลงไปในนาเลยนะครับ เพราะว่าในนาเรามีน้ำ จุลินทรีย์ก็จะ จะทำงานนะครับ จะขยาย เพื่อให้ต้นข้าวของเรานี่ งามนะครับ งามแล้วก็จะออกรวงสมบูรณ์ ข้าวออกรวงดีนะครับ นี้ ต้นทุนในการผลิตก็ศูนย์บาทนะครับ เราก็จะ มี รังปลวกที่เราพอหาได้นะครับ เพราะเรามีป่าไม้ แล้วก็มีข้าวสารนะครับ ยุคนี้ก็ใช้ข้าวสารในการเลี้ยง หลังจากนั้นเราหมักตัวนี้เสร็จเราก็เอาพวก ที่เราเห็นเมื่อก่อนนะครับเมื่อครั้งที่แล้ว มีหน่อไม้มีผักกระถินนะครับ เพื่อ ทำให้เร่งการเจริญเติบโตของข้าว ให้สวยงามขึ้นขึ้นนะครับ มีส่วนคะน้านะครับ ก็จะปลูกต้นไม้ไปด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้สักนะครับ อีกสัก ปีสองปีก็มีร่มเงาครับ แล้วก็มีดอกกระเจียวนะครับ สวยงามมากเลยเห็นไหมครับ เพิ่งปลูก สองเดือนที่แล้วนะครับ ออกดอกแล้วก็ออกหน่อ ออกกอให้เราเห็นนะครับ นี่ปีต่อไปแล้วก็ มีกระเจียวกินมีขยายพันธุ์ครับ จะปลูกตลอดคะน้านะครับ มีกล้วยมีพะยูงมีสัก ครับแล้วก็ต้นลังนะครับ ที่เรา เพาะกล้าเองนะครับเราปลูกคะน้านะครับ ไม้ป่าที่เรา เพาะพันธุ์เองแล้วก็มาปลูกไว้ ครับ มาเดินมาถอยหลังนะครับ นี่จะเป็น ต้นสักนะครับ ที่ได้จาก กรมป่าไม้นะครับ ได้ความ ได้รับความอนุเคราะห์มาแล้วก็ปลูกบนคันนานะครับอันนี้พอมีน้ำสมบูรณ์ปุ๊บ ใบสักจะใหญ่มากนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อตอนแล้ง เรามองไม่เห็นนะครับ เพราะว่า อากาศแล้งมากต้นจะอยู่ ประมาณพื้นดินนะครับ พอได้น้ำ เยอะฝนตกมาว่างนี่ สูง นี่ ใกล้จะ เคียงบ่าแล้วนะครับ ปีหน้าก็น่าจะท่วมหัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่อาศัย หลบเวลาเราร้อนนะครับ ในอนาคต แล้วก็ลูกหลานเราก็จะมี บ้านไม้สักนะครับ บนคะนานี่ก็ปลูก ยี่สิบสามสิบต้นนะครับ อันนี้ก็ทำบ้านได้เป็นหลังนะครับ อันนี้เราก็จะปลูก ต้นไม้แล้วก็ปลูกอาหารไปด้วยนะครับ พวก กระเจียวพวกกล้วยนะครับ มาสองเดือนก็ เริ่มออกใบเขียวขจีนะครับ เราจะมี กล้วยได้กินนะครับ ไปไหน เอาเด้อเขาเอ้ย ของลงใหญ่ๆเด้อ